ต้นวันนี้นะครับที่เรามาร้องนะครับให้ตรวจสอบนะครับที่ดีไซน์นะครับที่กองค้ามนุษย์นะฮะ เนื่องจากอยากให้ทางดีไซน์นะฮะเข้าตรวจสอบผู้ที่มีส่วนทำผิดเกี่ยวข้องทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางวัดเองนะครับหรือบุคคลที่เกี่ยวข้อง ทางเจ้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับหรืออาสาทั้งหมดที่อ้างว่านะครับมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ อยากให้ทางดีไซน์เข้ามาตรวจสอบนะครับตามพยานหลักฐานที่เรายื่นให้กับทางดีไซน์วันนี้นะครับ ก็วันนี้ทั้งตัวผมเองนะครับทนายไพศาลนะครับหมอปลาคุณน้ำฟ้าแล้วก็ทนายโรบิตะทนายเกิดผลนะครับรวมทั้งโกบอยก็ได้มายื่นนะฮะให้ตรวจสอบเมื่อพบกระทำความผิดนะครับก็ขอให้ท่านเนี่ยได้กระทำตามอำนาจหน้าที่ของท่านถึงที่สุดนะครับ
หลักฐานที่นำมามีอะไรบ้างครับ
หลักฐานทั้งหมดก็คือมีสลิปนะครับแล้วก็มีคำให้การนะครับแล้วก็มีภาพถ่ายนะครับซึ่งหลักฐานทั้งหมดเนี่ยเราได้ส่งมอบให้ทางดีไซน์แล้วนะครับที่เราได้เพิ่มเติมแล้วก็การให้ถ้อยคำนะครับของตัวผู้เสียหายนะครับพยานสอดคล้องทั้งหมดได้ส่งเป็นบันทึกนะครับส่งให้กับทางดีไซน์ทั้งหมดแล้วนะครับ
ถามทางหมอปลานิดนึงครับ เรื่อง หมอปลาระหว่างหมอปลากับ ตำรวจที่101อะครับเรื่องการฟ้องร้องอะครับ
คืออันเนี้ยผมก็ยังไม่เห็นหมายนะว่าเขาแจ้งความคดีอะไรผมนะ แต่ผมมองว่านะฮะ อันนี้ขออ้างในการโหนกระแสนะฮะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยซึ่งมันมีการโฟนอินเกิดขึ้น ซึ่งพี่หนุ่มกรรชัยเขาถามว่าเราสามารถไกล่เกลี่ยกันได้ไหมซึ่งทางตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าไม่ได้ต้องให้ศาลตัดสิน และผมก็ได้ถามเจ้าหน้าที่ไปว่าคุณได้ดูคลิปไลฟ์สดในวันที่2หรือยัง แต่เจ้าหน้าที่คนนั้นบอกว่ายังไม่ได้ดูซึ่งผมก็ตกใจมากเลยว่าเอ้าคุณไม่ดูแต่คุณไปตั้งโต๊ะแถลงข่าวเพื่อจะดำเนินคดีผมเพราะการพูดถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมันเกิดขึ้นวันที่2นะฮะซึ่งตัวเขาเองเนี่ยยังไม่ดูเลยหรือเขาจะดูคลิปอะไรหรือเปล่าผมไม่รู้หรือว่าเขาอาจจะนอนฝัน และตกใจตื่นมาเพื่อดำเนินคดีกับผมอันนี้ผมไม่รู้นะแค่ตั้งข้อสังเกตว่าคุณยังไม่ดูคลิปแต่คุณจะดำเนินคดีกับผม ซึ่งมันเป็นสิ่งที่แปลก และอีกอย่างหนึ่งนะตอนนี้ หลักฐานเนี่ยไม่ว่าจะมีการไปข่มขู่และจะมีคนเนี่ยโทรศัพท์มาบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่นั่นน่ะให้ญาติทุกคนบอกว่า อาสาเอาไป นะซึ่งผมมองว่า นี่มันคืออะไรฮะมันคืออะไรและอีกอย่างหนึ่งที่วันนี้ ที่ผมอยากจะมาพูดอีกอย่างและอยากให้สื่อทุกคนน่ะเข้าไปตรวจสอบด้วย ซึ่งเรื่องของผมเนี่ยผมทำเพื่อคนเนี่ยตก3สรุปแล้วคือ300กว่าคนให้หลุดพ้นมาแต่ ของป้าคนนี้วันนี้ หลานเขาเนี่ยอายุ11ขวบโดน พลทหารข่มขืน ไปแจ้งความเหตุเกิดเนี่ยเมื่อวันพุธที่ผ่านมาไปแจ้งความ จะครบอาทิตย์แล้วเมื่อกี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่งโทรมาบอกว่าอะไรนะป้า
โทรมาบอกว่า ให้เข้าไปหาเขาวันนี้จะออกใบแจ้งความวันนี้อะค่ะ
ทั้งที่โดนข่มขืนตั้งแต่คืนวันพุธแต่ไปแจ้งความยังไม่ได้ออกใบแจ้งความให้ผมก็มองว่า ก็อยากจะฝากถึงผู้การนะว่า เฮ้ยเรื่องของผมเนี่ยผมทำเพื่อประชาชนแต่คุณรีบดำเนินการกับผมเพราะผมลงพื้นที่เนี่ยคือวันจันทร์และวันพฤหัสหรือวันพุธเนี่ยก็เริ่มมีตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วแต่เคสเนี้ย หลานอายุ11 ขวบโดนข่มขืนแต่คุณกลับนิ่งเฉย ผมก็มองว่าเฮ้ยผู้การคุณเอาอะไรคิดเนี่ย คือสิ่งที่สมควรเร่งรีบมันคือคดีแบบนี้ไม่ใช่เหรอ เด็กอายุ11 ขวบข่มขืนแต่คุณไม่ทำอะไรเลยและมีหนำซ้ำก็มี คนมีสีเข้ามาไกล่เกลี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พูดไปเลย
เขา ว่าเรียกตัวเองว่าผู้กองอะค่ะเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าไกล่เกลี่ยกันได้เขาก็จากที่ผิดอะก็กลายเป็นขาวได้อะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยอยากรู้ว่ามันจริงเหรอคะ หนูอยากรู้ว่าคดีแบบนี้ มันสามารถล้างคดีได้เหรอคะ แล้วเขาก็ขู่หนูอีกค่ะเขาขู่หนูบอกว่าถ้าเกิดไปขึ้นศาล ถ้าไปขึ้นศาลนี่ตัวน้ำมันพูดเองเลยนะคะหนูอยากให้มันเห็นข่าวเนี่ย มันพูดเองเลยค่ะว่าถ้าไปขึ้นศาลปุ๊บ ก็เสียแค่5,000แล้วก็ติดคุก2 ปีมันออกมาลอยนวลได้เฉยหนูอยากรู้ว่า มันมีแบบนี้จริงเหรอคะมันมีอย่างนี้จริงเหรอคะ ยายอยากรู้มากๆเลยว่ามันมีอย่างนี้จริงเหรอคะไปเสียในศาลเลยเขาบอกไปเสียในศาลแค่5,000อีน้ำมันเป็นคนพูดเลยเนี่ย ค่ะ
และอีกอย่างนะฮะถ้าใครได้ดู วันนี้นะฮะหรือว่าได้ดูไลฟ์สดตอนนี้ คนจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะคนที่คิดว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมนะฮะโดยเฉพาะจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะผมย้ำนะจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะถ้าคุณคิดว่าโดนเจ้าหน้าที่ ตำรวจไม่ให้ความเป็นธรรมของคุณน่ะ คุณติดต่อผมมาได้เลยครับผมพร้อมที่จะยืนเคียงข้างคุณและจะพร้อมช่วยเหลือพวกคุณทุกคดี ตั้งแต่คดีสากกระเบือยันเรือรบฮะ อันนี้พูดตรงนี้ไปเลยฮะที่จังหวัดร้อยเอ็ดผมยินดีอย่างยิ่งมากเลยฮะ อันนี้ฝากถึงเจ้าหน้าที่ด้วย
เรื่องหมอปลาร้องผู้การนะครับ มีการฟ้องกลับไหมฮะ
คือผมขอดูว่าเขาฟ้องอะไรผมแต่ไอ้เรื่องฟ้องกลับถ้าเขาฟ้องผมฟ้องแน่นอนแต่ตอนนี้เราขอดูและที่สำคัญตอนนี้ที่เราต้องมายื่น DSI เนี่ยเนื่องจากว่าเราได้ปรึกษากับทนายโนบิทนายเกิดผลทนายไพศาลแล้วว่าเรากลัวไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะอย่างคดีเนี้ยคุณน่าจะทำก่อนแต่คุณไม่ทำซึ่งเป็นคดีที่สำคัญมากแต่คุณมาทำคดีอะไรผมไม่รู้เอาหมิ่นประมาทนี่สำคัญสุดได้เหรอมันใช่เหรอฮะ เลยผมมองว่า มันคือมาตรฐานของคุณเนี่ยมันวัดตรงไหนคุณไม่รู้เด็กถ้าใครได้ดู ไลฟ์สดตั้งแต่วันแรกเราก็จะรู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยวัตถุประสงค์ของเราคืออะไร วัตถุประสงค์เราคือต้องการช่วยเหลือคนแต่วันนี้สิ่งที่เราช่วยเหลือคนเรากลับโดน คนที่เอากฎหมายมาใช้เนี่ยมาบีบปากเราอะผมบอกว่ามันไม่แฟร์ครับ
คือเบื้องต้น
ขออนุญาตทนาย ในส่วนของไอ้คดีเมืองกาญเนี่ย
ครับ
วันนี้ทนายมาทำไมมาร้องDSI ในเมื่อเรื่องมันก็ ดำเนินคดีอยู่ที่กองปราบแล้วด้วยเหตุผลอะไร
คือเราอยากให้หน่วยงานราชการทั้งหมดนะฮะที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยได้ทำงานควบคู่กันไปนะครับ
ไปข้างใน
แล้วก็ ในอีกส่วนหนึ่งเราอยากจะชี้แจงนี้นะครับว่าในส่วนเจ้าหน้าที่นะครับ ในส่วนเจ้าหน้าที่นะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะเราอยากให้ท่านเข้าใจในบทบาทของท่านนะครับว่าเราไม่ได้กล่าวหาท่านนะครับเราเพียงแต่ให้ท่านเนี่ยลงมาตรวจสอบและช่วยเหลือประชาชนนะครับส่วนการที่ท่านจะดำเนินคดีอะไรใดๆเราหรือไม่นั้นฮะก็ให้ท่านใช้สิทธิ์ของท่านแต่อยากให้ท่านเข้าใจในหน้าที่ของท่านว่าท่านควรที่จะช่วยเหลือประชาชนก่อนนะครับคำกล่าวอ้างหรือคำกล่าวหาใดๆเนี่ยขอให้ท่านพิสูจน์ความผิดนะครับหรือความถูกต้องโดยอำนาจหน้าที่ของท่านตามเครื่องแบบที่ท่านสวมนะครับซึ่งเป็นเครื่องแบบมีเกียรติในส่วนคดีที่ร้อยเอ็ดเนี่ยทางทีมงานนะครับทนายนะครับทางหมอปลาเนี่ยยังไม่เห็นหมายนะครับเดี๋ยวถ้าเห็นหมายเนี่ยจะเป็นในส่วนของทางทนายโดบิตะนะฮะจะรับผิดชอบดูแลในคดีนี้แล้วก็ทนายเกิดผลเนี่ยจะเป็นที่ปรึกษาในคดีนี้ทั้งหมดนะครับก็อยากจะชี้แจงว่าเราไม่ได้กล่าวหาเจ้าหน้าที่เราเพียงแต่อยากให้ท่านเนี่ยได้ทำงานในหน้าที่ของท่านเพื่อสืบหาข้อเท็จจริงนะครับตามกระบวนการยุติธรรมและการมาร้องDSIวันนี้นะฮะที่กองการค้ามนุษย์เนี่ยเพื่อให้ทำงานไปควบคู่กันไปครับ